สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ สวัสดีชาวเล่นเกมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับ One Punch Man The Strongest นะครับ ก็อันนี้เป็นอีก ID หนึ่งเนาะเป็น ID ที่ผมเลเวลกรากมากเลย นะว่าวันนี้มีบัตรเยอะมีเพชรเยอะก็ ไม่มีอะไรนะ ไม่ได้มาเล่นมาสุ่มให้ดูเฉยๆเผื่อได้ตัวดีๆบ้างนะ อ่ะไป โอ้ มาได้ตัวอะไรรอดู โอ้โห มาถึง เกลือเลยแหละบอกเลย นะเกลือเกลือ ดูสิขนาด SR ยังไม่ออกให้เลยโอ้มาแล้วโอ้โหตัวอะไรอะไรอ่ะสุดยอดสตีลอย ตัวอะไรโอ้โหฟูเคเกา อึ๊บ โอ้โห SR ตัวเดียวคุ้มไหมเนี่ย ไปเอามีเพิ่ม อ้าวมาสิ มาโก้ ส่งไปอีกขอตัวดีๆล่ะขอตัวดีๆด้วยนะขอตัวดีๆขอตัวดีๆโอ้โหคาเมน โอ้โห เกลือทั้งนั้นอู้ SR มา อะไรไม่ว่าจะเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้แบบไหนก็ไม่เคยอ่อนข้อให้ ไม่คุ้นเลยโอ้บิ๊กคิง คามาคิรี SSR ไม่ออก SSR ไม่ออกเลย SR ไปเนี่ยขอแค่พี่น้องร่วมมือกันก็สามารถพิชิตทุกสิ่งกลายเป็นราชาได้ โอ้ไอ้นี่แหละ ไปย่อยเป็นชิ้นส่วนซะนะไป เกลือมากบอกเลยเกลือมาก โอ้โหแทงท็อปแบ็คโฮรอบ โอ้โห SSR ไม่ออก เอ้าโอ้โห เกลือไม่มีที่สิ้นสุด ของจริง มาดูตัวละครที่ได้มา ก็มีอะไรนะนี่บิทคิงนี่ โอเคเกา คาเมนเนาะ มังกรดิน แบบ โอ้ โห ได้มาเยอะอยู่นะได้มาเยอะอยู่ ก็เดี๋ยวผมมีโค้ดมาแจกนะโค้ดรางวัล ก็ถ้ามันก็อันแรกก็2020นะครับ5 5 5 5 5 4ตัวนะครับ เนี่ยผมใส่ไปแล้วครับก็จะได้มาประมาณพวกเพชรอะไรแบบนี้นะครับ ต่อไปครับ2 0 2 0 0 6 1 6ครับ เนี่ยครับ กดยืนยันไปไม่ได้ผมใส่ไปแล้ว ผมใส่หมดทุกอันแล้วครับ ต่อไปก็ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจำไม่ได้ น่าจะหมดประมาณแค่นี้แหละนะเดี๋ยวไปเล่นสักหนึ่งรอบก็ได้มา ภารกิจในเรื่องเนี่ยหัวใจดินบุกรุกโก โหแต่จะมา พี่โรนของเรา แกมีอะไรเหรอ คืออะไรพูดจาช่างไม่มีมารยาทพวกเราคือมนุษย์โลกที่แท้จริง มนุษย์อย่างพวกแกเรียกพวกเราว่าใต้ดินใช่ไหม พวกเรา ตอนนี้จำนวนพวกเรายิ่งมากขึ้นเพราะเหตุ นี้เราจึงเลือกมายังโลกแต่ที่นี่ก็มีมนุษย์จำนวนไม่น้อยเช่นกัน หากเป็นแบบนี้ต่อไปพวกเราแออัดตายแน่นอน ดังนั้นจึงอยากให้พวกคุณกวาดล้างทำลาย เอาจับสู้เลยโอ้ อุ้ย โอ้ เกิดอะไรขึ้น คนบนโลกนี้ ที่มาจากนี้ที่ไหนกันเนี่ย ฉันเป็นฮีโร่ที่เกิดจากความชอบฉันไม่มีวันแพ้หรอก โลกนี้มีฉันคอยปกป้องกัน ปล่อยไปซะ หมัดต่อเนื่อง อู้ โอ้โห แล้วคู่ต่อสู้ของคุณหมอย โอ้ โห คนบนโลกนี้รับมือกับฉันได้แล้วตายไปหมดแล้ว ทั้งคือราชาใต้ดินมนุษย์โลก พวกเจ้าจงระลึกไว้ โอ้กระโดดลงมาแล้ว โอ้โหมาแล้ว ไงเนี่ย เจ็บ ใต้ดินพิโรธ อู้โหเจ็บในเกมบอก เจอที่เจ็บ หมัดธรรมดา ดีงั้นเริ่มเลย What จบแล้ว แค่นี้ จริงดิ รับมาก็ได้ ต่อเป็นอะไรไซบอกผู้สันโดษ โอเค ก็ที่เห็นเป็นตัวยุงนี่ก็ไม่มีอะไรนะ ก็เนี่ยได้ภาพฟรีมาเนี่ย ได้ภาพฟรีมา เนี่ย แต่ละตัวแต่ละตัวก็ดูเอา ดูเอาดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้เองแหละฮะ ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย บาย ใครอยากแอดผมมาผม ถ้ารหัสหลักของผมนะ ก็อยู่เซิร์ฟไอ้นี่นะเซิร์ฟ87นะครับมาอยู่เซิร์ฟ87นะบาย